สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่สิริ นี่จะพาเพื่อนมา ทำ ประโยชน์จาก เปลือก ไข่นะเปลือกไข่ไล่หอย นะไล่หอยแล้วก็ในเปลือกไข่ก็จะมี แร่ธาตุสารอินทรีย์มากมายก่ายกองนะคือก็เป็นแร่ธาตุฟอสฟอรัสแล้วก็แคลเซียมนะคะที่อยู่ในเปลือกไข่ อย่าทิ้งนะคะเปลือกไข่เนี่ยเป็นประโยชน์ดีนะเพื่อนเอามาโรยโรยโรยไว้เพื่อป้องกันไม่ให้หอยทากมากินพืชผัก ของเราที่เราปลูกนะเพื่อน เนี่ย โรยลงไป พอหอยทากเดินมาใช่ไหม ก็มาโดน เดินมามันโดนเปลือกไข่เนี่ย ก็ ไปบาดตัวเขา นะ คมจากเปลือกไข่ไปบาดตัวเขาก็ เดินไม่ได้นะเขาก็จะไม่มากินผักเรา อย่าทิ้งนะเอามาทำปุ๋ยเดี๋ยวเขาก็ย่อยสลายนะเปลือกไข่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ย่อยไปเป็นปุ๋ย เป็นธาตุแคลเซียมในดิน นะ ย่อยสลายไปเป็นธาตุแคลเซียมธาตุ ฟอสฟอรัส เป็นปุ๋ยที่อยู่ในดิน ก็ทำให้ต้นไม้เรางาม โรยลงไป เพราะว่ามันมีหอยเริ่มฝนตกก็จะมีหอยมา ดูแลพืชพันธุ์เรา ไม่ได้ดูแลนะมากิน เราก็โรยเอาไว้ เพื่อไม่ให้ ผักเรา โดนแย่งกิน กล้าพริก อยู่ในกระถางเขาก็ปีนขึ้นมาได้นะเพื่อนนะ มีความพยายามอย่างสูงนะคะหอยตัวเล็กๆเนี่ย ยิ่งหอยเจดีนะนี่เอาไม่อยู่นะหอยเจดีวันก่อนพี่สิริต้องไปสั่งเอา เม็ด ฆ่าเลยนะ ฆ่าหอยเจดี เพราะถ้าเราไม่กำจัดนะมันเยอะมากถ้าเราไม่กำจัดเราก็ไม่เรา ปลูกไม่ได้กินนะผัก หอยกินหมด บางทีก็ ขอโทษขออภัย กับเพื่อนๆขออภัยกับเพื่อนๆที่ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพราะว่า พี่สิริเป็นชาวเกษตรนะ ศัตรูพืชบางอย่างเราก็ต้อง มีวิธีการกำจัดและปราบปรามนะเพื่อน คนที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเข้าใจว่ามันเป็นระบบนิเวศเนาะแต่ เราก็ไม่ได้ทำร้ายเขามากนะคะคือถ้ามันเยอะเกินไปเราก็ต้องปรับให้มันลดน้อยลงนะ ให้มันลดน้อยลงเพราะว่า หอยเนี่ยทั้งหอยเจดีหอยเชอรี่หอยทากเนี่ยเขาขยายพันธุ์เร็วนะเพื่อนเขาขยายพันธุ์เร็ว ขยายพันธุ์เร็วมากๆนะ ขาวโพลนเลยในพื้นที่เห็นไหม ไม่มาแน่นอน เดี๋ยวเปลือกไข่เขาก็จะย่อยสลาย กลายเป็น ปุ๋ยลงไปอยู่ในดินในที่สุดนะคะ นี่ ต้อง มีวิธีเนาะ เพราะว่าเราเป็นมนุษย์เราจะต้อง มีวิธี ปราบปรามศัตรูพืช หลายๆอย่าง นะ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยเป็นหอยเนาะ เราก็ต้องมีวิธี เนี่ย ตรงนี้พี่สิริโรย เมล็ดพันธุ์ มะเขือเทศเอาไว้นะเพื่อน เพราะว่า โรยเอาไว้เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องมาเดิน มากิน แต่เม็ดมะเขือเทศก็กำลังงอกนะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะงอกได้เยอะเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเป็น เมล็ดพันธุ์ที่พี่สิริ ก็เอาจากที่ท้องตลาด มาโรยปลูกใหม่ ต้องปลูกใหม่ ลุยใหม่ ต้อง เตรียมพร้อมรับมือกับ เพลี้ยไฟลายแดง นะ ก็ มันเป็นอุปสรรค มันเป็นอุปสรรคกับคน รักการปลูกนะเพลี้ยเนี่ย เพราะว่าเรา ปลูกเนี่ยกว่าจะโตเนาะกว่าจะเลี้ยงได้เป็นต้นขึ้นมา เสร็จแล้วก็มาโดน เพลี้ย ไม่สามารถที่จะติดลูกออกดอกออกลูกออกผลได้เลยเพลี้ยไฟเนี่ยเขา ไปกินน้ำหล่อเลี้ยงที่ยอดนะ ที่ยอดที่ใบทำให้ ต้นพืชผักเราเนี่ยไม่สามารถแตกยอด ออกดอก ออกผลได้นะ ต้นเขาก็จะเป็นอาการใบหงิก ยอดจะหงิกงอลงหมดเลยนะ อันนี้คือเพลี้ยไฟที่เป็นสีน้ำตาลเนาะใบจะไหม้เป็นสีน้ำตาล ในที่สุดนะใบจะไหม้เป็นสีน้ำตาล เขาจะค่อยๆดำใบก็ค่อยๆดำเกรียมลงนะ เหมือนคนที่ ฉีดคีโมผิวจะเกรียม ไปเรื่อยๆนะคะ นี่คืออาการของเพลี้ยไฟดูพี่ฉีดโรยไว้อย่างนี้หอยก็ไม่เดินมา ต้นกล้าพวกนี้ก็จะรอด มะเขือเทศลูกท้อลูกใหญ่มากนะ แล้วเดี๋ยวก็จะ เอาไป ตรงนู้นก็จะ เอาเมล็ดพันธุ์กวางตุ้ง มาโรยนะ เตรียมดินเอาไว้ เตรียมดินเอาไว้แล้วก็รดน้ำหมัก จุลินทรีย์ เพื่อที่จะ เตรียมพร้อมที่จะปลูกนะ แล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่พี่สีใช้เปลือกไข่ ไล่หอย เปลือกไข่ไล่หอย ต้นพริกก็ หลุด หายจากเพลี้ย ออกดอกแล้วนะคะออกดอกแล้วอันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงนะเพื่อน นี่ พริกกะเหรี่ยง ติดดอก ติดดอกแล้ว นะ ต้นเขาก็การดีขึ้นแล้วนี่จ้ะ นะ การดีขึ้นติดดอกเลย เห็นไหม นะคะ ก็คุณประโยชน์จากเปลือกไข่นะคะอย่าทิ้งนะคะ ประโยชน์ของเปลือกไข่นะคะเนี่ย เอามา ป้องกัน หอยทาก นะ ที่จะมา กินพืชผักของเรานะคะ ตรงนี้พี่สิริก็โรยไว้เยอะอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะรอดกี่ต้นนะคะเพื่อน เพราะว่าหอยเยอะมากกลางคืนพอมีฝนเนาะเริ่มมีฝนเนี่ยหอยเขาจะเดิน เดินทั่วเลยนะคะทั้งหอยเจดีย์แล้วก็ หอยทาก นะแทบจะ เราก็ กลางวันเราจะไม่เห็นเขานะเพื่อนแต่พอรดน้ำแล้วอ่ะเขาก็จะเดินออกมาพอฝนตกเขาก็จะเดินออกมา เดินออกมากิน วัชพืชนะ มากินอาหารที่อยู่ในดินนะ นี่ก็เป็นต้นไม้ต้นผักเหล่านี้แหละนะคะ แล้วก็มาเดินมากิน นี่พริกกะเหรี่ยงทั้งหมด ก็ปลูก2สายพันธุ์ กะเหรี่ยงกับจินดานะคะ อันนู้นเป็นต้นกล้าผักใบแมงลัก นี่โรยๆไว้นะขึ้นทั่วเลยขึ้นเต็มไปหมดเลย นี่ก็ใช่นะเดี๋ยวเราพอเยอะๆเราก็จะแบ่งเพื่อนบ้านนะ แบ่งเพื่อนบ้านให้เขาไปกินบ้างนะคะ เราปลูกไว้เราก็แบ่งปันเนาะเพื่อนบ้านไม่เป็นไร เพราะว่า จะขายก็ มันก็ไม่ใช่ที่นะเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงแบ่งกันกินนะคะเพราะ พอเราแบ่งปันไป นะเขาก็มีน้ำใจกลับมาให้เรานะ เรามีหมูเราก็เอาไปเปลี่ยนเป็นไก่นะ มีไก่แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นปลา นะซึ่งเราไม่ได้เลี้ยงปลาแต่เพื่อนบ้านเลี้ยงปลาเราก็ได้กินปลา เราไม่ได้เลี้ยงไก่นะเราไม่ได้เลี้ยงไก่เรามีหมู นะเรามีเนื้อหมูเราก็ไปเปลี่ยนเป็นไก่ได้กินเนื้อไก่นะคะเนี่ยนี่คือการแบ่งปันนะที่ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณก็ ทำกันมานะคะ ผักชีพี่สิริกำลังงาม ใบเขียวปึ๊ดเลย นี่ มีเมล็ดพันธุ์ร่วงอยู่ตรงนี้นะพี่สิริโรยเอาไว้เนี่ย ดูว่าเขาจะงอกจะเกิดได้กี่ต้นนะเมล็ดพันธุ์ผักชี เนี่ย ก็ออกดอกแล้วนะจ๊ะ ติดดอกแล้ว ดูแล้วดอกไม่ค่อยดกเนาะพริกจินดา หรือว่าเป็นเพราะว่าเราปลูกไม่งามน่าจะ ที่พี่สิไปดูในคลิป ของเพื่อน ช่อง YouTube เนาะ ปลูกงามมากนะ งาม ดู ขาวเป็นหิมะเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ ประโยชน์ของเปลือกไข่นะคะประโยชน์ของเปลือกไข่นะเพื่อนนะ ในเปลือกไข่เนี่ยจะมีแร่ธาตุสารอินทรีย์มากมายนะทั้งโพแทสเซียมแคลเซียมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ พี่สิริพาเพื่อนมาแชร์ ประโยชน์ของเปลือกไข่นะคะ เอาไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าพี่สิริจะพาเพื่อนไปทำอะไร นะคะถ้าเพื่อนคิดว่าเข้ามาชมแล้วมี สาระนะคะมีสาระแล้วก็ ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปและสาระดีๆจาก Sirirat Organic Garden นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนสวัสดีนะจ๊ะ เราก็มารอลุ้นกันนะ ว่าปีนี้พี่สิริจะเก็บพริกได้เท่าไหร่ นะคะ90 วันนะคะประมาณโดยประมาณ90 วัน ถ้าเราจะเก็บจนถึงเป็นเมล็ดแดงก็น่าจะอยู่ประมาณ 4 เดือนเนาะ4 เดือนก็120 วัน นะ แต่ ถ้างามดี60 วันนะประมาณช่วงเวลา60 วัน70 วันก็ติดลูกเก็บลูก เก็บผลได้นะถ้าเขาสมบูรณ์แล้วก็ ผลดกลูกดกนะ เราก็ประมาณ 90 วันเราก็เก็บได้กินแล้วนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อน สวัสดีจ้า